คุณเชื่อในเรื่องโชคชะตาหรือเปล่าครับ หรือว่าในภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า destiny โชคชะตามีส่วนสำคัญกับชีวิตเป็นอย่างมากครับ มีโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ครั้งหนึ่งที่ผมจะนำมาตีแผ่ในวันนี้นะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่ปาฏิหาริย์มากๆ ในประเทศไทยเคยมีโศกนาฏกรรมแบบนี้เกิดขึ้นมาแล้วครับ แล้วก็มีคนสำคัญในประเทศที่อยู่ในโบอิ้งนั้นด้วย แต่วันนี้ผมจะพูดถึงนักเตะอังกฤษคนหนึ่งครับ ซึ่งเขามี destiny ที่มหัศจรรย์มากๆครับ แล้วก็รอดตายมาได้อย่างหวุดหวิด แล้วก็พาทีมขึ้นไปถึงระดับสูงสุดของลีกยุโรปในตอนนั้นด้วย พบกับเขาวันนี้ครับ เซอร์ บ็อบบี้ ชาร์ลตันครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการโหนกะต๋วย ซึ่งวันนี้ผมจะนำมุมมองของนักเตะคนหนึ่งครับ ซึ่งเขามีชีวิตที่ค่อนข้างโลดโผนเลยทีเดียว ไม่ใช่ว่าทำตัวเกเรนะครับ แต่เป็นเรื่องของชีวิตชี้เป็นชี้ตายเลยว่าเขาจะอยู่ต่อไปบนโลกใบนี้ได้หรือเปล่า วันนี้เรามาทำความรู้จักกับนักเตะคนนี้กันครับ เซอร์ บ็อบบี้ ชาร์ลตัน ใครๆก็คงพอทราบนะครับว่าเซอร์ บ็อบบี้ ชาร์ลตันเป็นตำนาน เป็นคนที่สำคัญที่สุดใน manchester united ครับข้อความทั้งหมดที่ผมกำลังจะเล่าต่อไปนี้นะครับ ผมจะเอ่ยสาธยายถึงประวัติของเขาก่อนว่าไม่มีนักเตะคนไหนในประวัติศาสตร์ของ manchester united ที่จะแสดงออกถึงคุณค่าของสโมสรได้ดีไปกว่าเซอร์ บ็อบบี้ ชาร์ลตันนั่นเอง เซอร์ บ็อบบี้ ชาร์ลตันครับโชว์ฟอร์มเข้าตากรรมการโชว์ฟอร์มเข้าตาบรรดาแมวมองของ manchester united ตั้งแต่อายุ 15 ปีครับระหว่างการเล่นให้ทีมโรงเรียน East Northumberland นะครับบนเกาะสนามบินที่เต็มไปด้วยหิมะ ก่อนที่จะได้เซ็นสัญญาครับเข้าร่วมทีมเยาวชนกับปีศาจแดง manchester united ในวันขึ้นปีใหม่เมื่อปี 1953 และได้เซ็นสัญญานักเตะอาชีพครับในเดือนตุลาคมปี 1954 เมื่อเขาเซ็นสัญญากับ manchester united เขาพาทีมคว้าแชมป์ Youth FA Cup ครับก็คือระดับเยาวชนของประเทศอังกฤษนั่นเองนะครับได้ถึง 3 สมัยเลยทีเดียว ในปี 1953 ถึง 1954 ในปี 1954 ถึง 1955 และในปี 1955 ถึง 1956 ซึ่งเป็น 3 ปีติดกันครับไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะทำได้เหมือนเซอร์ บ็อบบี้ ชาร์ลตันที่พาทีมขึ้นไปถึงระดับสูงสุดในระดับเยาวชนของประเทศอังกฤษได้ตั้งแต่ที่เซอร์ บ็อบบี้ ชาร์ลตันก้าวขึ้นมาเล่นให้กับ manchester united เขาเป็นดาวรุ่งที่เด็ดที่สุดในทีมเลยครับในช่วงท้ายฤดูกาล 1956 ถึง 1957 เขาทำไป 10 ประตูครับจากการลงเล่นเกมดิวิชั่น 1 เดิมนะครับไปเพียง 14 นัด และพาทีมคว้าแชมป์ลีกสูงสุดมาครองได้ ถือว่าโอ้โหผลงานนี้สุดยอดจริงๆ แต่แล้วชีวิตเองก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเสมอไปนะครับอีกไม่ถึง 1 ปีถัดมาเขาต้องพบกับโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ในชีวิตครับเหตุเกิดเมื่อวันที่ 6 กุมภาพันธ์ ปี 1958 หรือ 1 วันให้หลังจากที่เซอร์บ็อบบี้ชาร์ลตันเพิ่งทำไป 2 ประตูพาทีมปีศาจแดง บุกเสมอกับเลสตาเบลเกตได้ 3-3 และทำให้แมนยูนั้นผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศยูโรเปียนคัพในปีนั้นได้ด้วย โดยสกอร์รวมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะเลสตาเบลเกต 5-4 นั่นเอง และสิ่งที่น่าระทึกใจสิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นหลังจากเกมนั้นครับ เมื่อจบเกมแบบเลสตาเบลเกตแล้ว เครื่องบินขากลับจากเบลเกตสู่เมืองแมนเชสเตอร์ ได้แวะเติมน้ำมันเชื้อเพลิงที่เมืองมิวนิกประเทศเยอรมนีครับ และเกิดอุบัติเหตุระหว่างการพยายามนำเครื่องบินขึ้นเดินทางต่ออีกครั้งหลังจากที่เติมน้ำมันเสร็จแล้ว เหตุการณ์ครั้งนี้ครับทำให้มีผู้เสียชีวิตไปถึง 23 คนเลยทีเดียว ในจำนวนนั้นเป็นเพื่อนร่วมทีมของเซอร์บ็อบบี้ชาร์ลตันถึง 8 คน ได้แก่ดันแคนเอ็ดเวิร์ดที่เสียชีวิตที่โรงพยาบาล ส่วนอีก 7 คนนั้นได้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุณตอนนั้นเลย แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับเซอร์บ็อบบี้ชาร์ลตันคือหนึ่งในนักเตะไม่กี่คนครับที่รอดชีวิตจากโศกนาฏกรรมครั้งนี้ คือเขาเป็นคนสุดท้ายในเที่ยวบินนั้นที่ยังมีชีวิตอยู่นานที่สุด การสูญเสียในครั้งนั้นนะครับทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องบันทึกเป็นประวัติศาสตร์ในสโมสรเลยนะครับ ต้องใช้เวลาพอสมควรหลังจากเกิดเหตุการณ์นั้นไปที่เราจะสร้างทีมใหม่ขึ้นมาเซอร์บ๊อบบี้ชาร์ลตันคือกำลังสำคัญกำลังหลักในทีมชุดนั้นครับ จากนักเตะอายุ 20 ปีก่อนเมื่อปี 1958 กลายมาเป็นกัปตันทีม กลายมาเป็นผู้นำด้วยจิตวิญญาณเต็มตัวในทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในวัย 30 ปี เขาช่วยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยการทำ 2 ประตูในนัดชิงยูโรเปียนคัพในปี 1968 พาทีมต่อเวลาเอาชนะเบนฟิก้าได้ 4-1 และทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคือสโมสรแรกของอังกฤษครับ ที่คว้าแชมป์ยุโรปมาครองได้ และสิ่งที่น่าทึ่งไปกว่านั้นครับ ก่อนที่เซอร์บ๊อบบี้ชาร์ลตันจะพาทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคว้าแชมป์ยูโรเปียนคัพได้ ชาร์ลตันคือตัวสำคัญคือกำลังหลักของทีมชาติอังกฤษครับ ซึ่งในตอนนั้นเองนะครับทีมชาติอังกฤษคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกสมัยแรก และสมัยเดียวตั้งแต่ประวัติศาสตร์ของประเทศอังกฤษมาเลยนะครับในปี 1966 มาครองได้สำเร็จ และทำให้เขาได้รับตำแหน่งบัลลังก์ดอร์ในปีนั้นมาครองด้วย รวมถึงทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคว้าแชมป์ลีกสูงสุดในอีกปี 1965 และ 1967 รวมถึง FA Cup ในปี 1963 ด้วยเช่นเดียวกัน สถิติที่สวยหรูของเซอร์บ๊อบบี้ชาร์ลตันครับ เขาได้ลงเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 753 นัด ถึงแม้ว่าจะโดนไลอันกิกครับทำลายสถิติการลงเล่นของเซอร์บ๊อบบี้ชาร์ลตันไปในปี 2008 ขณะที่ตำแหน่งดาวซัลโวสูงสุดของสโมสรอยู่ที่ 249 ประตู ที่ยังคงอยู่และคงกระพันมายาวนาน แต่สุดท้ายแล้วเขาก็โดนเวย์น รูนี่แซงได้นะครับทำลายสถิตินี้ไปในปี 2017 แต่ชื่อของเซอร์บ็อบบี้ ชาร์ลตันนั้น ยังคงถูกยกย่องให้เป็นตำนานเบอร์หนึ่งตลอดกาลของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังจากที่แขวนสตั๊ดได้ไปหลายปีแล้วนะครับสโมสรได้เชิญเซอร์บ็อบบี้ ชาร์ลตันกลับมาเป็นส่วนหนึ่งของบอร์ดบริหารในปี 1984 และเขาคือส่วนสำคัญครับในการตัดสินใจให้เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันได้มาเป็นผู้จัดการทีมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วกลายเป็นตำนานมาถึงทุกวันนี้ในปี 1986 ก่อนที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะกลายเป็นทีมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของพรีเมียร์ลีกในช่วง 2 ทศวรรษครับตั้งแต่ 1993 ถึง 2013 นั่นเอง โดยฉายาโรงละครแห่งความฝันที่ใครๆก็ทราบที่คนในประเทศไทยนั้นรู้ดี ฉายานี้มันเป็นฉายาอันลือเลื่องของสนามโอลด์แทฟฟอร์ด คนที่นิยามคำนี้ให้ก็คือเซอร์บ็อบบี้ ชาร์ลตันนั่นเองครับ และอัฒจันทร์ฝั่งทิศใต้ของสนามก็ถูกตั้งชื่อเป็นชื่อของเขาด้วย ส่วนสนามก็มีรูปปั้นของเซอร์บ็อบบี้ ชาร์ลตันตระหง่านร่วมกับจอร์จเบสและเดนิส ลอว์ซึ่งต่างเป็นกำลังหลักสำคัญของทีมชุดรุ่งเรืองในทศวรรษที่ 60 ฉายา United Trinity หรือตำนาน3ทหารเสือของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเอง เรื่องราวในบั้นปลายชีวิตของเซอร์บ๊อบบี้ ชาร์ลตันครับ หลังจากที่โผล่ไปให้กำลังใจนักเตะรุ่นน้อง รุ่นลูก และรุ่นหลานอย่างยาวนานตั้งแต่ปี 2020 เซอร์บ๊อบบี้ ชาร์ลตันถูกตรวจพบว่าเป็นโรคสมองเสื่อมครับ และหายหน้าหายตาไปจากวงการฟุตบอลอังกฤษ หลังจากการปรากฏตัวต่อหน้าฝูงชนไปตั้งแต่ตอนนั้นเลยนะครับก่อนจะจากโลกนี้ไปอย่างสงบเมื่อวันที่ 21 ตุลาคม 2023 นั่นเอง น่าเสียดายนะครับ ในแฟนๆบอลยุคนี้แทบจะไม่มีใครเลยนะครับ ที่จะได้เห็นเซอร์บ๊อบบี้ ชาร์ลตันได้โชว์ลีลาได้วาดลวดลายการเล่นฟุตบอลของเขาในสนาม ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เห็นเซอร์บ๊อบบี้ ชาร์ลตันเล่นฟุตบอล แต่เรื่องราวของเขา story ของเขายังคงเป็นที่จดจำและเป็นตำนานให้กับสาวกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทั่วโลกต่อไป และผมเชื่อว่าเซอร์บ๊อบบี้ ชาร์ลตันจะยังคงอยู่ในใจแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเสมอครับ พบกับรายการโหนกะต๋วยได้ใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับ ผมจะหยิบยกประเด็นสำคัญเกี่ยวกับเรื่องราว หรือว่า story ของนักเตะคนไหนมาถ่ายทอดให้กับเพื่อนๆ ในรายการนี้ได้รับชมรับฟังกัน ฝากติดตามด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน 90 นาทีของพวกเราด้วยสำหรับผมวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ